เราก็ไม่ว่ากันละ นี่ก็เนี่ยเอาตั้ง อันนี้ให้เขาชิม เนี่ยเนี่ยน้ำบ่อบาดาลโซดาฟรี อ่าอันนี้นี่เรามีเครื่องกรองละใส่กรอง
อืม
เออให้เขามาชิมเนี่ย ให้เขามาชิมฟรี ขายจะนั่นน่ะมันมีสามถังแล้วก็ไอ้นี่ถังใหญ่นี่
หมดแล้ว
เออ
เหลือแต่ถังเล็ก
เออ
มีคนมาเอาเยอะไหมพี่
มีก็มีเลยแหละ
อ่า
ขอเออเอาน้ำเอาน้ำเอาใส่ขวดใส่กระลอนไป เอาอยากจะก็
อ่าแต่กองหมดแล้วไหมพี่เอากอง
เออแต่ไม่ไม่แต่แนะนำเขาบอกว่าน้ำที่เอาไปเนี่ย ไม่ไม่เหมาะกับการดื่มนะเพราะยังไม่ได้กรองมันจะมีสารมันกระเด็นอยู่แต่ถ้าจะชิมถ้าจะชิมเนี่ยเรามีอยู่ในกองนี้เราใส่กองไว้แล้วเนี่ยเนี่ยอันนี้ชิมชิมได้เลยกินได้เลยเพราะเราเรากรองมาแล้วเราผ่านกรองผ่านเครื่องกรองของไอ้
อ่า อ่า
เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยชิมได้มันกรองมาแล้วเนี่ยกรองแล้ว กรองแล้ว เนี่ยที่ไหนเนี่ยกรองแล้วชิมได้
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหมน่ะ เนี่ย เนี่ยใบมันจะเขียวเขียวกว่าปกติเลยเนี่ยเขียวเป็นมันเลยเนี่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 ย
อืม
ต้นไม้ที่ปลูกนะ เนี่ยสิ่งแรกที่ได้กินก็คือเนี่ยมะขามเทศกับไอ้กล้วยหอมทอง กล้วยหรือจะมีที่อาบน้ำแร่อ่ะต่อไปพอพอมีตรงนี้ขึ้นมันก็ขยายไปอีกนะครับมีร้านค้า
แล้วที่ของพี่ถึงไหนเนี่ย
ฮะ
ที่อ่ะที่ดินเนี่ย
ที่ดินพี่นู้นเองแนวนู้นแนวนู้นต้นตาลนั่นน่ะ เนี่ยจากต้นตาลยาวไปถึงแนวนู้น
อืม เสียดายน้ำเนาะเปิดไอ้ต้นไม้ดีนะ เขียวหมดแล้วนะ
เขียวปึ๊บเลย
โอ้ยดูมะม่วงอ่ะ
นะ ก็ใบเขียวเป็นมันเลยเนี่ย
อืม
มันเข้ามาไอ้แท่งเก็บยังไม่เสร็จเลยไม่ได้ เนี่ย
เมื่อก่อนมันเขียวไหมพี่
โอ้มาดูดูดูข้างๆนั่นนะ ฝั่งนู้นครับเห็นไหมเนาะ นี่นี่พอพอพอเอาน้ำนี่มาใส่นะนี่ทุเรียนแตกใบอ่อนเลยนี่แตก ต้นทุเรียนแตกใบอ่อน แตกเจ็บแทงยอดอ่อนเลย
ถ้าเทียบกับยี่ห้อดังมันเท่าไหร่วะเนี่ยพี่ ลิตรละเท่าไหร่นะ
ที่เขาว่าอะไรแล้วลิตรละสามพันจ้ะ
อ๋อ
ก็ตัดได้นะ
ลองชิมแล้วรสชาติรสชาติเป็นไงบ้าง
แม่กับน้ำเลย ป้า ป้าลิ้นเนี่ย
เป็นไงรสชาติเป็นไง
เหมือนกระดาษ ไม่ลอง ถ้ามันเทียบเท่าก็ของไอ้ฝรั่งเศส เออแล้วน้ำก็จะออกเลยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยนะสดๆเลยเนี่ย เฮ้ยยังร้อนอยู่นะ
พื้นดินแถวนี้ได้ใช้น้ำจากบ่อบาดาลนะนี่ฮะดูหญ้านะฮะ หญ้าขึ้นเขียวหมดเลยนะครับแถวเนี้ยอุดมชมชื่น โดยน้ำแร่นะครับ ที่ขึ้นมาจากบ่อนะฮะตอนนี้ก็มีชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านมาขอน้ำนะแกให้น้ำไปกินฟรีนะฮะ ครับผมเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปนะครับ
วันนี้ เขาบอกแล้วนะ นะ คือตอนเนี้ย ที่อยากจะให้หน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง
อืม
หรือว่าชุมชนเนี่ย เข้ามามีส่วนร่วม ในการพัฒนาด้วยกัน นะครับเพราะผลประโยชน์อ่ะมันก็ตกอยู่กับชุมชน นะครับ คือ ถ้าเกิดว่าชุมชนเขาไม่สนใจ นะผมก็ต้องให้เอกชนที่เข้ามาตอนเนี้ยมันมีเอกชนเข้ามาถามมาไถ่แล้วว่าเนี่ย นะแต่ถ้าเจ้าของพื้นที่โดยโดยชุมชนพื้นที่ ไม่ไม่ไม่สนใจผมก็ต้อง ให้เอกชนเขานั่นไปแต่จริงๆแล้ว ผมอยากจะให้ ผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยตกอยู่กับชุมชนเรานะครับ